ขอให้ไปศึกษาให้ถ่องแท้ โอเคนะจ๊ะ โอ เค เดี๋ยวฉันจะเปิดเพลงของน้องดวงตะวันไปพลางๆนะ ฉันเริ่มหิวข้าว ฉันจะกินอะไรดี มีนมกับนั่นกินไหม เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเด้อ อ่ะ ไปให้น้องหนูละ โอเค support support อีกเครื่องมาให้ดูน้องออฟ ใช่ใช่ฉันก็ไปแล้วแหละนะออฟ ไปตั้งแต่เช้ามืด ไปหาลุงป้า แอดผัดไทยหาไม่เจอไม่รู้แอดผัดไทยไปไหน ออกไปหาน้องน้องแฝดอะขึ้น น้องแฝดขึ้นก็ไปให้กำลังใจแล้วก็ออกมา เมื่อกี้ก็ไปหาแอดดอกไม้เนี่ย ไปแอดดอกไม้มาเนี่ยถอยออกมาเนี่ย น้องเข้ามาหลังบ้าน วันก่อนน่ะ วันก่อนที่เธอไปข้างนอกอะฉันได้แค่12เพื่อน แต่เมื่อวานนี้ได้24เมื่อวานได้เยอะ แต่ที่วันก่อนน่ะ แต่เมื่อวานเมื่อวานนี้ยังไม่ได้ดูผลวันก่อนน่ะ ที่เธอไม่อยู่อะ ที่เราคุยกันวันก่อนน่ะ ได้24เลยนะเพื่อนได้24ชั่วโมงเลยอะ3 7 8 3 24นั่นเลย ได้สามได้8ชั่วโมงคูณ3เลยอะ ที่เราคุยกันอะเขาให้เยอะเลยอะ แต่วันนั้นได้คุณภาพวันนั้นอะวันที่ฉันอยู่คนเดียวอะนะ ก็เปิดของน้องชบาแต่ไม่ได้ผลได้แค่6แล้วอีกวันมันลบอีก ลบอีกก็ได้เท่าไหร่ได้4มั้งวันที่ลบอะได้4ชั่วโมงเอง นั่นแหละฉันก็เลยโอ้ยังไงเนาะยังไงยังไงก็ต้องมาเก็บเอาใหม่ประมาณเนี้ย